เราไปที่ปัตตานีกันบ้างนะคะ จังหวัดปัตตานีเตรียมความพร้อมปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 65 นี้ โดยสิ่งที่เน้นย้ำนั่นก็คือในเรื่องของการบูรณาการของทุกภาคส่วนเพื่อลดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ที่ห้องประชุมหาดวาสุกรีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดปัตตานีนำโดยนายนิพันธ์บุญหลวง ซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ประชุมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยนายอำเภอทุกอำเภอเพื่อเตรียมความพร้อม ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 65 ตั้งแต่ช่วงก่อนช่วงระหว่างและช่วงหลังสงกรานต์โดยเน้นการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนประสานการปฏิบัติงานให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยในการป้องกันการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ลดความเสี่ยงด้านถนนและสิ่งแวดล้อม การตอบสนองหลังเกิดอุบัติเหตุ การสอบสวนอุบัติเหตุทางถนน การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้และสร้างจิตสำนึกความปลอดภัยทางถนนให้กับประชาชน การเตรียมจุดด่านตรวจและจุดให้บริการประชาชน การแก้ปัญหาอุบัติเหตุตามจุดตัดต่างๆความพร้อมด้านรถประจำทางแล้วก็การบันทึกข้อมูลรายงานเพื่อลดอุบัติเหตุและความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น โดยมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนใน 3 ระดับนะคะ ก็คือตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับศูนย์อำเภอแล้วก็ระดับศูนย์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ
ทั้งนี้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปีเป็นช่วงที่ประชาชนใช้รถใช้ถนนเดินทางสัญจรกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ ก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองงานประเพณีการทำบุญต่างๆ แล้วก็รื่นเริงต่างๆทำให้มีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าช่วงปกติ จึงใช้กลยุทธ์ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนทุกระดับ ขับเคลื่อนการทำงานเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทุกมิติค่ะ ทั้งด้านคนถนนและยานพาหนะ ให้ความสำคัญในการบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดด้วย